สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ครับพามาเบิ่งสวนสละครับพี่น้องโอ้ยงามคักเลยพี่น้อง
สละสวยมากทุกคน
มีแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เบิ่งพวกนี้ป๊าดโต
โตๆเลย
มีแต่ลูกเติงๆพี่น้องเอ้ย มีแต่พวงใหญ่ๆเป็นตาสะออนพี่น้อง ป๊าดโต ที่ลึกอยู่เลยพุ่นน่ะ เบิ่งมีแต่สวนมีแต่ปลาสละเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามแรง มีทั้งลูกสุกลูกดิบ เต็มอยู่ พู้นนะ มีแต่พวงใหญ่ๆ
เสียงนกกระปูดฮ้อง พวกใหญ่ๆนะ โอ้สวยมากพวกนี้
นี่พวงนี้พี่น้องพวงนี้ป๊าดโต เป็นว่าใหญ่คักอะไรพวกนี้ มีแต่ลูกโตๆเนาะ แต่ก็กินก็กินบ่หวั่นบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย หลายโพด นี่ลูกลูกดำๆมันยังดิบอยู่เด้อพี่น้องเด้อลูกดำๆน้อยๆยังดิบอยู่ นี่ดำๆมันยังดิบอยู่ นี่ลูกแดงๆนี่สุกแล้วแต่ยังยังเปรี้ยวอยู่ ต้นหนึ่งนี่หลายหลายกิโลเด้อพี่น้องเด้อต้นหนึ่งนี่ ตีไปเลยปุ่มละโลนี่ปุ่มละโลได้อยู่ เห็นมันงามก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย งามหลายอีหลีนะ สะออนมันซื่อๆดอกว่า